ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีทีมงาน YouTube ทุกท่านนะครับ ช่องนี้ก็จะเป็นช่องสมัยชาแนลนะครับ ช่องสมัยชาแนลนี้ก็จะเป็นช่องน้องใหม่ที่เพิ่งเปิดมาได้ประมาณปีกว่าๆนะครับ แต่ว่าในการทำคอนเทนต์นั้นก็จะไม่ยึดตายตัวนะครับ ส่วนอุปกรณ์ในการถ่ายทำของช่องสมัยชาแนลก็จะมีโทรศัพท์มือถือเครื่องนี้นะครับ ในการถ่ายทำภาพถ่ายทำวิดีโอต่างๆนะครับ แล้วอีกตัวหนึงก็จะมีกล้องถ่ายรูปตัวนี้นะครับ ในการถ่ายภาพนิ่ง เพื่อมาทำการเป็นคลิปวิดีโออาจจะเป็นภาพสไลด์ แล้วก็ช่วงแรกๆก็ยังไม่มีทิศทางว่าจะทำยังไง เพราะว่าเป็นช่องน้องใหม่นะครับ ก็อาจจะมีการนำภาพมาทำสไลด์เป็นประกอบ เพื่อให้เป็นวิดีโอแล้วก็อาจจะมีเสียงพิณใส่เป็นวิดีโอความยาวก็ทางช่องสมัยก็ถ้าเป็นวิดีโอเกี่ยวกับเสียงพิณก็จะใช้เวลาประมาณอย่างยาวสุดก็ประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ ในการถ่ายในการทำคลิปออกมาให้พี่ๆ FC ที่รอชมผลงานของช่องสมัยอยู่ แล้วก็ในการถ่ายภาพถ่ายวิดีโอต่างๆ ก็จะเก็บไว้ในโทรศัพท์ ถ้าในโทรศัพท์เต็มก็จะเอามาถ่ายลงในคอมพิวเตอร์เครื่องนี้นะครับ เป็นการเก็บข้อมูลแทนโทรศัพท์ แล้วก็จะมาตัดต่อในโปรแกรม CapCut นะครับ เพื่อตัดต่อเป็นคลิปเป็นวิดีโอต่างๆที่มาให้พี่ๆ FC ได้รับชม แล้วก็มาให้ทางทีมงาน YouTube ได้ตรวจสอบในการทำงานของช่องสมัยชาแนลนะครับสำหรับช่องสมัยชาแนลนั้นก็ยึดแล้วก็ตระหนักดีว่ากฎชุมชนของทาง YouTube ก็คือจะไม่ไปดูดเอาคลิปของคนอื่นมาทำเป็นคอนเทนต์ของตัวเองนะครับ ในการถ่ายทำในการทำงานของช่องสมัยชาแนลก็จะมีโปรแกรมอยู่ 2 ตัวนะครับ ในการตัดต่อคลิปวิดีโอหรือทำเป็นภาพสไลด์ก็จะมีโปรแกรมตัวนี้นะครับ เป็น KineMaster ตัวนี้นะครับ ในการตัดต่อต่างๆ ที่ทำเป็นคลิปมาให้เพื่อใช้ลงในช่อง YouTube ของสมัยชาแนลนะครับ แล้วก็อีกตัวนึงก็จะมี โปรแกรม CapCut ตัวนี้นะครับ ในการทำงานของช่องสมัยจะใช้โปรแกรมหลักๆอยู่ 2 ตัวนี้ในการตัดต่อคลิปวิดีโอ เวลาตัดต่อออกมาแล้วนั้น ไม่ว่าจะเป็นหัวคลิปหรือว่าจะเป็นตัวไตเติลตัวหนังสือต่างๆ ทางช่องสมัยก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะให้ไปซ้ำกับเนื้อหาของคนอื่น แต่บางทีทำออกมาแล้วมันก็อาจจะคล้ายกับช่องอื่น ทางช่องสมัยชาแนลนั้นก็ตระหนักถึงกฎชุมชนดีว่าไม่ควรทำคลิปต่างๆให้มันคล้ายกับคนอื่น แต่มันก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับ เพราะว่าในการทำงานในการตัดต่อก็จะใช้โปรแกรมที่คนส่วนใหญ่ใช้กันทุกวันนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะไปดูดเอาคลิปของคนอื่นมาทำเป็นคอนเทนต์ของตัวเอง ทั้งนี้ทั้งนั้นช่องสมัยชาแนลก็กราบขอความกรุณาจากทีมงาน YouTube ด้วยนะครับ ช่วยตรวจสอบคลิปของสมัยชาแนลด้วยว่าไม่ได้ทำให้ซ้ำกับของคนอื่น ทั้งนี้ทั้งนั้นทางช่องสมัยชาแนลก็หวังว่าจะได้โอกาสจากทีมงาน YouTube ทุกท่านนะครับ ในการถ่ายทำแล้วก็ทำผลงานต่อไปออกมาให้ FC ได้รับชมสำหรับคลิปนี้สมัยก็ทำเป็นคลิปอุทธรณ์ออกมาให้ทางทีมงาน YouTube ได้พิจารณาช่วยพิจารณาให้ช่องสมัยชาแนลด้วยนะครับกราบขอบคุณอย่างสูงครับ สวัสดีครับ